โอ้ย ไปไสน้อ บักทิดนี่ กูยังปวดหัวมัวเก้าอยู่นี่ เอารถมาอยู่ กูไปหาหมอเถอะ
โอ้ย บ่กวดบ่นั่นจักเทื่อเนาะ
ได้กวดแล้วกูก็เมื่อย
ฮะ
เมื่อย ปานใดมึงสิมาพากูไปหาหมอล่ะเดี๋ยวนี้
เอ้า หาหมอไส
ก็สิบ่ไปเมืองหนองคายพุ้นหวา
โรงพยาบาลบ่
โรงพยาบาลพุ้นแล้วมันก็สิได้
บ่มีเฮือนอยู่ สิไปนอนโรงพยาบาล
สิไปนอนเบิ่งมันสิคืออยู่เฮือนบ่ซั่นนี่เดี๋ยวเนี้
บ่
หาไปหันมันเซาหั่นเด้
บ่มีผู้สาวพยาบาลบ่น้อ
มึงอย่าเว้าบักทิด มึงอยู่ซื่อๆ เรื่องผู้สาวน่ะมึงอย่าปาก ปล่อยโอกาสกูนี่แม่ง มึงอย่ามาขายหน้ากูนะ มึงเว้าสู่แม่มึงฟังเด้อ แฮงโตแสบนี่หั่น
เอ้ย เว้าไปโลด เขาบ่ได้ยินดอก หูหนวก
หูหนวกแล้วมึงมาเว้าให้ลาวได้ยิน กูเข้าเฮือนบ่ได้ มึงสิถืกค้อนกูเด้ เอ็ด
มันหยังก็พอแล้วนี่ มัน โอ้ย เดิกมันดื่นมันค่ำเลยดิ
ค่ำแล้วก็บ่ไปบ่ได้ลีลา เดี๋ยวนี้เมื่อยแท้ๆ ลี
ฮะ
บ่จักปวดหัวมัวเก้า วินหัววินหางเข้าไปแล้วลีเดี๋ยวนี้
โอ้ย มาสร้างว่าแต่เป็นหลายแนวแต่ เป็น โอ้ย อันไหนเนี่ย
ปวดหัวก็ปวด ปวดขาก็ปวด
นี่ ปวดหัว
เออ
ปวดขา โรคเก้า
โรคเก้า โรค 10 พุ้น
โรค 10 11 12
15 พุ้นละ ฮอดเลข 15 มันหลายโรค
มันหลายโพด
หลายก็พากูไปหาหมอซะตัว
ติ
เออ ไปเอารถมา
โอ้ย บ่มักนะ ไปหาหมอนี่
บ่ไปหาก็บ่
หาหมอลำไข้แน่ม่วน
พากูไปหานี่เท่ากันให้มันเซา หมอลำกูสิพามึงไปดอก มึงสิมักวางใดกูก็สิพามึงไปโลด เดี๋ยวคันมึงว่าจังซั่น
เป็นหลายแล้ว แต่เก่าคือย่านเข็มแต่เสนี่บาดนี้
ย่านบ่ได้ เดี๋ยวนี้มันคิดจังได๋ คันกูตายมึงสิมีพ่อบ่
โอ้ มันก็บ่ตายง่ายปานนั้นดอกพ่อ
เว้าบ่ได้ดิ คนเฮาบ่แน่นอนนี่
บาดไปหาผู้แสบผู้สาวคือหาวดองๆ แท้
มึงอย่าปากบักห่ากินมึง
สิเว้าให้แม่ฟังซะบ่
มึงอย่าปากเด้อ มึงมิดเด้อความนี่ มึงปิดไว้ให้ดีที่สุด
ว่า
ปิดไว้ดีที่สุดความนี่ ปล่อยโอกาสนี่แม่ เห็นผู้แสบผู้สาวก็จะคุยกันธรรมดาตัว
ไปขายไอติม เขาว่า <laughs> ผู้สาวติดเป็นหยังแม่นบ่
อย่าปาก อย่าเว้า มึงเว้าเฮ็ดหยัง ติดก็อยู่ในใจเห็นตัว
บ่
เออ
กินข้าวไปแล้วพ่อ
โอ้ เขาก็กินแล้วนะ
แซ่บบ่ล่ะ
โอ้ แซ่บ
แซ่บอยู่โอ้ย
แซ่บ
บ่ตายง่าย คันแซ่บอยู่
ก็จังว่าอยากไปให้มันเท่านี่แหละ ให้มันแทบกว่านี้
อยากไปเช็คร่างกาย
เออ อยากไปเขาตรวจเบิ่ง คำคิงเบิ่ง เดี๋ยวบักทิดไปหาผู้สาวโรง นางอนามัยโรงพยาบาล
โอ้ย นางอนามัย
หมอ
บ่
เออ หมอ เห็นยางมาเป็นยังไงตาเขามาบ่ายเฮาก็มีแฮงนี่
ติ
มืออนามัย มืออันโรงพยาบาลนี่บ่คือมือยายดี มือยายนี่บ่ายน้อยบ่เป็นก้าวไหลยังวะ
หยา
โอ้ย กากซากพุ่นละ บ้านที่ขั้นขาพุ่นละ
อันมือพยาบาลเด้
โอ้ นิ่มดีตัว บ่ เอ้า ทำนายกันเขาบาย
ขาว
โอ้ย จ้วพร้อมพุ่นแล้ว บ่ว่าจะขาวขึ้นแล้ว
ป่วยการเมืองเด้อ
อย่าปาก อย่าปาก มึงอย่าเว้า การหยังกระจาย
เอารถ
เออ ไปเอารถมาเด้อ
โอ้ย เสียเรื่องวัด
ละจอดอยู่พุ่นละ
รถกับรถคันนี้เท่านั้นแล้ว ยังประหยัด
เออ
นี่เนาะ อันนี้แหละยังประหยัดเนาะพ่อเนาะ
เออ เอาคันนี้ล่ะ
ไปก็ไปตัว เอา
เออ ไปแล้วบ่ เออ ถึงแล้วบ่
เออ ขับดีๆ นะ
มึงอย่าปาก
ขับดีๆ ขับดีๆ
บายแม่นลงคว้างนี่นะ ว่าสิเข้าไว้ ว้าย
เอ๊ะ
บักห่ามึงแม่นมึงป่วยหรือกูป่วย กูว่าแม่นกูป่วย กูมาอยู่คนป่วยบ่บาดเนี่ย
ซะบ่
โอ้ย บักแห้งหอบมึงเอ้ยบาดเนี่ย
จักแล้วคือนั่งพ้องสุกมาโลดเนาะ
ว่าทุกข์มาจังได๋ กูย่านมึงบ่ไปฮอดหมอ
พ่อป่วยบ่
เออ ป่วยลง
โอ้ยเนาะ
อีห่ามึงเอ้ย เลี้ยงกูแท้วะ
ไปนั่งนั่งนั่ง
โอ้ โอ้ บักอันนี้นี่ มึงระวังมึงถืกฉันแหวนกูเด้อ
เด้อ สุกลงคลอง
ไป ว้าย มึงทุกข์มาหาแม่มึงไงทั้งนี้
ไปไสกันนะ
โอ้ย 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 ระวังทุกข์กูไปพุ่น
โอ้ย
โอ้ย บักอันนี้เอ้ย กูสิลงเหยียบม้ามมันซะบ่ คือโพดแท้เหรอ